ถึงจะเหมือนไกลไกลเหมือนใต้ล่าแต่ก็ฟ้าเดียวกัน ไกลเพียงกายไกลใจเราไกลกันดังเธอกับฉันเคียงไกล กำลังใจเรายังคงมั่นเรานั้นไม่เคยหวั่นต่อขวากน้ำขอให้เธอและฉันเติมกำลังใจสู้โควิด-19 ไปด้วยกัน อยู่กับบ้านนะอยู่กับบ้านนะ รักฉันนั้นเพื่อเธอ คงจะไม่นานคงได้เจอกันเธอกับฉันเฝ้าคอย คอยวันคืนมาอยู่ใกล้กันคงไม่นานเกินรอ กำลังใจเรายังคงมั่นเรานั้นไม่เคยหวั่นต่อขวากน้ำขอให้เธอและฉันเติมกำลังใจสู้โควิด-19 ไปด้วยกัน อยู่กับบ้านนะอยู่กับบ้านนะ รักฉันนั้นเพื่อเธอ อยู่กับบ้านนะอยู่กับบ้านนะ รักฉันนั้นเพื่อเธอ ไกลเพียงกายไกลใจเราใกล้กันอยู่กับบ้านเพื่อชาตินะครับ
จากดวงใจฉัน ทุกวันให้เธอปลอดภัย ชีวิต
นะก็ขอให้
ต้องยังก้าวไป
องค์พุทธะองค์อัลเลาะห์ช่วยนะโอเค
หัวใจ เราร้อยรวมกัน
นี่คือโอสถทิพย์ ทานเลย
ส่งใจ
น่ารักมาก
ให้อยู่เสมอ
ค่อยๆกินได้ค่อยๆกิน
ห่วงเธอทุกวัน
นี่แหละที่เนี่ยจะเป็น ที่ที่ยิ่งใหญ่มาก ดีครับเหมือนกันเลยได้สะสมบุญด้วยกันเนาะ
รักคือ คำนี้
แล้วเดี๋ยวดูหน้าตานะจะผ่องใสขึ้นอีกเยอะ
รักคือความอดทนทุกอย่าง ดูแลช่วยกัน
เห็นนะ
รักคือความเข้าใจ
ต้องขอโทษเพื่อนเลยครับเนี่ย
รักคือ
ดูแล
ขอโทษ
ช่วยกัน
ที่หนูดื้อแต่หนูดื้อจริงๆ
อ่า
แต่เยก็เคยสอนหนูตลอดแหละเคยบ่นหนูตลอดแหละแต่หนูขี้ดื้อ
อ่า อ่า
แต่หนูขอโทษ
ไม่เคยโกรธหรอก
เขาโกรธไม่เป็นค่ะ
เพราะเขาเชื่อพระเจ้า
ครับ
ค่ะเขาก็โกรธไม่เป็น
เขาเชื่อพระเจ้า แต่เรานี่แหละทำให้
ใช่ใช่
นะเพราะฉะนั้นเราต้องขอโทษเขาและต่อจากนี้
ค่ะ ค่ะ
ต้องอยู่กับ
สัญญากับเขาด้วย
ค่ะ
สัญญาต่อจากนี้จะทำตัวยังไง
หนูจะไม่ดื้อหนูจะเชื่อฟัง
อือฮึ
ค่ะ
นี่แหละ
แล้วก็ทำใจให้เย็น
ค่ะ
อยู่กับตัวเอง
อ่าฮะ
ให้ได้มากที่สุด
อือฮึ
เดี๋ยวทุกสิ่งทุกอย่างมันจะช่วยเอง
อือฮะ บางอโหสิกรรมให้เขาไหม
แน่นอนครับเอาอยู่แล้ว
อ่า เออนะ
ครับไม่เคยโกรธเขาอยู่แล้ว
เออ เออนะโอ้ยน่ารักมากนะนี่แหละเนี่ยคือเนี่ยนี่ลูกใครเนี่ย
คือเธอ
หลานเหรอไม่ธรรมดานี่เนี่ยเป็นเด็กขนาดนี้จะไม่มานั่งฟังธรรมะขนาดนี้ได้เลยนะไม่ธรรมดานะเนี่ยลูกนะเข้าใจด้วยนะเนี่ยให้ท่านเวียงฟังหน่อยอ่ะ
รักคือความผูกพันยิ่งใหญ่ จากใจของเรา เรา
บอกเลย
ไม่ทิ้งกัน
น้องดีใจมากที่สุดในโลกเลยอาจารย์มาสอนหนู แทนพี่ชาย <laughs> น่ารักมากค่ะ น่ารักมาก ดีดีมากที่สุดในโลก
อ่า
เข้าใจแล้วจ้ะ
อ่า
แล้วจะไม่ดื้อ หนูจะไม่ดื้ออีกแล้ว ค่ะ
โอเคสาธุนะดูแลตัวเองครับ
รักคือเธอและฉัน
รักคือความผูกพันยิ่งใหญ่ จากใจ
จากใจ ของเรา
ของเรา
เราไม่ทิ้งกัน
เรา
เรา จะไม่ทิ้งกันนะครับ
รักคือคำคำนี้ รักคือความอดทนทุกอย่าง ดูแลช่วยกัน รักคือความเข้าใจ รักคือยอมจะไปทุกที่ ไม่มีทิ้งกัน จากดวงใจฉัน ทุกวันให้เธอปลอดภัย ชีวิตต้องยังก้าวไป หัวใจเราร้อยรวมกัน ส่งใจ
โชว์ตัวหน่อย
ให้อยู่เสมอ ห่วงเธอทุกวัน รักคือเธอและฉัน รักคือความผูกพันยิ่งใหญ่ จากใจของเรา เราไม่ทิ้งกัน ขอมอบบทเพลงนี้ ให้กับนักรบชุดขาวทุกท่าน ที่ดูแลคนไข้โควิด -19 อย่างดี พวกเราจะอยู่บ้าน หยุดเชื้อเพื่อชาติกันนะครับ
สวยเลย ชื่อ
จากดวงใจฉัน ทุกวันให้เธอปลอดภัย ชีวิตต้องยังก้าวไป หัวใจเราร้อยรวมกัน ส่งใจให้อยู่เสมอ ห่วงเธอทุกวัน รักคือเธอและฉัน รักคือความผูกพันยิ่งใหญ่ จากใจของเรา เราไม่ทิ้งกัน จากใจของเรา เราไม่ทิ้งกัน